เราจะไปดูเหตุการณ์การเผาศพของนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันครับที่ประสบอุบัติเหตุ ขับรถยานยนต์ชนกับรถกระบะเสียชีวิตแต่ปรากฏว่า ตรวจแล้วติดเชื้อโควิด -19 เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 1 เมษายน 2565 พันตำรวจตรีสิทธิพงษ์ทองพรหม สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวระนองพร้อมด้วย นายอรุณคนยืนครับผู้แทนสถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย ได้นำร่างของ นายเคลา เจฟฮารัตอายุ 57 ปีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันซึ่งติดเชื้อโควิด -19 มาทำการฌาปนกิจศพณวัดสุวรรณมัทรีหรือวัดคูขุดตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โดยมีพระมหาทันภูวริศโชติปัญโยเจ้าอาวาสสวดบังสกุลให้ตามประเพณีทางพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะเก็บกระดูกนำส่งไปยังประเทศเยอรมัน สำหรับนายเขา เก็บฮารัตอายุ 57 ปีได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทยและก็ พักอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเป็นหลักเมื่อกลางเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยนายเขาได้ ขับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำหมายเลขทะเบียน1กไก่นน9399ภูเก็ต เดินทางไปท่องเที่ยวที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จนกระทั่ง 26 มีนาคมนายเขาได้ขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวเพื่อจะกลับไปยังจังหวัดภูเก็ตโดยใช้เส้นทางถนนสายเอเซ41จนมาถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 19 ถึง 20 หมู่ที่ 7 ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ได้มีรถยนต์กระบะอีซูซุตอนครึ่งสีบรอนทองหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 6919 ชุมพร คนขับได้ขับออกมาจากถนนในหมู่บ้านเพื่อจะขับข้ามฝั่งไปยังถนนอีกด้านอย่างกระทันหัน ทำให้นายเขาที่ขับรถจักรยานยนต์มาทางตรงไม่สามารถหักหลบได้ทัน ชนเข้าที่บริเวณซุ้มล้อด้านขวาอย่างจัง ส่งผลให้ร่างของนายเขากระเด็นลอยตกกระแทกพื้นถนนได้รับบาดเจ็บสาหัส หน่วยกู้ชีพกู้ภัยได้เร่งเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่นายเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวจึงเสียชีวิตขณะที่นำส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งทางแพทย์ได้ชันสูตรพลิกศพและตรวจหาเชื้อพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็ได้ประสานงานไปยังสถานทูตเยอรมนีเพื่อติดต่อทางญาติให้ได้รับทราบและญาติได้อนุญาต โดยมอบหมายให้บริษัทเอเชียวัน เป็นผู้ดำเนินการนำร่างของนายเคล้ามาทำการฌาปนกิจศพณวัดสุวรรณมัทรีหรือวัดคูขุดตำบลบางหมากอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรและก็จะได้เก็บกระดูกส่งมอบให้กับผู้แทนสถานทูตนำส่งกลับไปยังประเทศเยอรมันต่อไป